มังกรไฟฟ้าและก็บิลับลวงฐานตัวไหนปล้นดีกว่ากัน วันนี้แก้วมากับบ้าน 13 บ้านที่รีบขึ้นบ้านนะครับแก้วได้ปล้นหลากหลายสูตรเลยนะครับจนมาลงเอยที่มังกรไฟฟ้าและก็บิลับลวง แต่แก้วอยากรู้ว่าระหว่างมังกรไฟฟ้าและก็บิลับลวงครับแก้วควรที่จะใช้ฐานตัวไหนปล้นดีกว่ากันมังกรไฟฟ้าดีกว่า หรือว่าจะเป็นก็บิลับลวง เดี๋ยวเรามาคำตอบกันครับแก้วขอเริ่มที่มังกรไฟฟ้าก่อนครับแก้วจะใช้เป็นมังกรไฟฟ้าเอาไป10ตัวเลยครับแล้วก็ใช้น้ำยาบ้า5ขวดครับง่ายๆเลยรวมถึงทำการใช้น้ำยาแช่แข็ง1ขวดเลยครับแก้วจะไม่ใช้ฐานแคนเลยครับและแก้วก็จะไม่มีเจแต่แก้วจะใช้เครื่องจักรได้นะครับเพราะว่าแก้วสามารถที่จะผลิตเครื่องจักรเองได้นะครับก็จะเป็นลงทหารเลเวล1นั่นเองแก้วก็ใช้สูตรนี้ปล้นบ่อยเหมือนกัน โดยแก้วจะบอกครับว่าแก้วมีถ้วยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถ้วยนะครับแม่ 2023 เลยนะครับแก้วก็จะพาผู้ชมไปปล้นกันครับเพราะว่าแก้วรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่ปล้นง่ายครับแล้วก็เจอบ้านที่ค่อนข้างรวยค่อนข้างบ่อยเลยนะครับบ้านนี้น่าตีนะครับแต่ว่าแก้วจะตีบ้าน 13 เท่ากัน เจอบ้าน 14 ค่อนข้างบ่อยครับเขาลดถ้วยลงมาเนาะ โอเคเห็นไหมว่าแต่ละบ้านเนี่ยรวยๆทั้งนั้นเลยนะครับใครที่อยากจะหาทรัพยากรง่ายๆนะครับสามารถที่จะลดถ้วยลงมาได้นะครับโอเค เดี๋ยวแก้วกดหาไปต่อเนาะก็ให้ชมดูสดๆเลยนะครับว่าการหาบ้านครับมันยากไหมโอเคบ้านหลังนี้นะครับน่าสนใจ แล้วก็เป็นบ้านที่น่าจะไม่ยากเท่าไหร่เนาะโดยมีทรัพยากรอยู่ที่ 600,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามังกรไฟฟ้าจะปล้นมาได้หมดไหม โดยการเข้านะครับแก้วเข้าง่ายๆเลยแก้วจะเข้าด้านบนนะครับการเล่นก็ปล่อยคิงลงไป ปล่อยควีนลงไปนะครับปล่อยลงฐานลงไป และแก้วใช้มังกรไฟฟ้าลงไปนะครับก็จะปล่อยกระจายกันไป แก้วแช่ไปที่เสาลาวาก่อนครับแล้วก็ปล่อยปูเดนลงไปนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะปล่อยปูเดนลงไป ด้านซ้าย แก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับด้านซ้ายด้านขวา ปล่อยลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปใช้คัมภีร์มตะเลยปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปโอเคเราจะเข้าไปกันครับโดยมังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับก็จะโจมตีได้ดีเลยนะครับมาดูกันว่าแก้วจะปล้นได้หมดไหมตอนนี้เนี่ยได้มาเกือบหมดแล้วนะครับเหลืออยู่อย่างละ 2-3 พันครับกับน้ำทองคำและน้ำม่วง ก็จะเข้าไปนะครับโดยเราเข้าไปนะครับก็ด้านบนครับไปที่บ้าน โอเคก็จะโจมตีบ้านได้นะครับเหลือด้านล่างสรุปว่ามังกรไฟฟ้านะครับสามารถที่จะปล้นมาหมดได้นะครับทรัพยากรมีเท่าไหร่เราปล้นได้หมดเลยถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าก๊อปปี้รับลวงจะสู้ได้หรือไม่นะครับกับการโจมตีด้วยก๊อปปี้รับลวงครับแก้วได้ทำการผลิตก๊อปปี้รับลวงแล้วนะครับแก้วขอถ่ายหน้าจอก่อนนะ โอเคเพื่อที่จะไปทำภาพปกเนาะโดยแก้วใช้ก็อบลินลับลวงครับเอาไป100ตัวเลยแล้วก็ใช้ยาบ้า1ขวดครับตอนแรกแก้วจะใช้น้ำยาวิ่งไวนะครับแต่ว่าน้ำยาวิ่งไวของแก้วนะครับมันเพียงแค่เลเวล1ครับแก้วก็เลยเอาน้ำยาบ้าไปนะครับทั้งที่ดีคุณผู้ชมควรที่จะเอาน้ำยาวิ่งไวไป3ขวดกระโดด4ขวดนะครับจะเป็นอะไรที่ลงตัวเลยแล้วก็แก้วใช้กระโดด4ขวดครับรวมทั้งน้ำยาแช่1ขวดครับฐานแคนไม่มีครับเรามีเครื่องจักรเป็นโรงฐานเหมือนกันแล้วก็ไม่มีเจนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเราจะหาบ้านที่โหดพอๆกันเนาะ โอ้บ้านนี้น่าตีมากเลยครับแต่ว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ บ้านนี้เป็นบ้านล้างครับเราจะวัดกันได้ไหมไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันไม่สมดุลกันครับเนี่ยแก้วบอกแล้วนะครับว่าหลีกที่แก้วอยู่นะครับมีแต่บ้านรวยๆ ก็จะให้ชมกันครับว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเรากดหาอีกสักหน่อยเนาะเผื่อเจอบ้านที่มันพอๆเสมอกันนะครับ อันนี้เป็นบ้านที่ไม่รวยเลย โอเคบ้านนี้ครับมันอาจจะง่ายไปหรือเปล่า ฉันเรากดข้ามไปนะครับเพื่อที่จะหาบ้านตึงๆหน่อยโอเคบ้านนี้นะครับโดยการเล่นก๊อปปี้รับลวงครับก็ไม่ยากเลยมาดูกันว่าก๊อปปี้รับลวงจะปล้นได้หมดไหมนะครับแก้วจะพยายามเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะปล้นให้หมดเลยโดยแก้วมองว่าด้านขวาครับเราสามารถที่จะใช้ทางฝั่งของลงฐานลงไปได้นะครับโดยแก้วจะใช้ลงฐานครับลงไปด้านขวา ตรงนี้เลยนะครับและแก้วก็จะปล่อยคิงลงไปด้านบนปล่อยควีนลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ก๊อปปี้รับลวงครับลงไปที่แท่งขุดเจาะได้นะครับเพื่อที่จะขโมยทรัพยากรนั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีแก้วปล่อยลงไปเพิ่มด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาโอเคจะเข้าไปแล้วนะครับจากนั้นด้านซ้ายนะครับมีที่ขุดเจาะอยู่นะครับเป็นที่ขุดเจาะน้ำม่วงแล้วต่อไปนะครับเราจะเอาทรัพยากรนะครับมาดูกันว่าเราจะเข้ายังไง แก้วใช้กระโดดลงไปตรงนี้นะครับ2คนเลยแก้วปล่อยยาบ้าลงไป แก้วปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไปนะครับแก้วใช้ อูเดนเป็นพื้นดินครับแล้วก็ใช้ก๊อปปี้รับลงลงไปเพิ่ม โอเคแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลย ก็จะเข้าไปนะครับบ้านพังลงไปแล้ว แล้วก็ลงไปด้านซ้ายนะครับที่ด้านซ้าย โอเคก๊อปปี้รับลงจะไปเพิ่มนะครับแก้วปล่อยกระโดดลงไปตรงนี้กับตรงนี้เลย เราใช้ ก๊อปปี้รับลงลงไปนะครับ โอ้โทรศัพท์หน้าจอแก้วมันกดยากครับเวลากดจิ้มสองนิ้วพร้อมกันนะครับก็จะเข้าไป แล้วก็จะโจมตีได้นะครับเราก็จะได้ทรัพยากรครับมาเกือบหมดเลย แก้วแช่ไปที่ด้านขวานะครับตรงนี้เราไม่มีน้ำยากระโดดมาให้นะครับทำให้ก็พี่รับลงต้องโจมตีกำแพงเองครับก็จะเข้าไป โจมตีกำแพงครับแล้วก็เข้าไปได้ โอเคไปที่ปราสาทแคนเนาะ เวลาที่เหลืออยู่ครับก็ยังพออยู่ โอเค แล้วก็ปล่อยก็อบลินลับลวงเข้าไปนะครับตรงนี้ที่เก็บทองคำนะครับโดยแก้วเหลือ6ตัวนะครับสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแล้วก็ปล่อยลงไปหมดเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะได้ทรัพยากรครับมาทั้งหมดนั่นเองสรุปว่าไม่ว่าจะเป็นมังกรไฟฟ้าครับหรือว่าก็อบลินลับลวงครับก็สามารถที่จะปล้นมาหมดได้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกัน โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าระหว่างมังกรไฟฟ้ากับก็อบลินลับลวงครับใครปล้นดีกว่ากันครับ โดยทั้งสองสูตรครับไม่ว่าจะเป็นมังกรไฟฟ้าครับหรือว่าก็อบลินลับลวงที่เราใช้นะครับก็สามารถที่จะทำการปล้นได้ 100% เต็มหมายถึงทรัพยากรครับได้มาหมดเลยเท่ากันเลยครับแต่ว่ามังกรไฟฟ้าครับจะดีตรงที่บางครั้งเราอาจจะได้3ดาวนะครับเพราะมังกรไฟฟ้ามันโจมตีทุกอย่างเลยนะครับไม่เหมือนก๊อปปี้ลับลวงครับที่จะโจมตีทรัพยากรก่อนครับแต่ว่าคุณผู้ชมจะบอกว่าอย่างนี้มังกรไฟฟ้าก็ชนะใช่ไหมนะครับ มันจะบอกอย่างนั้นก็ไม่ถูกเนาะเพราะเราต้องมาดูปัจจัยอื่นด้วยนะครับมาดูที่การฝึกกันเลยครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้เวลาฝึกเท่าไหร่ครับมังกรไฟฟ้าครับถ้าจะโจมตี1ครั้งเราจะต้องใช้การฝึกนานถึง54นาทีครับส่วนก๊อปปี้ลับลวงครับฝึก1ครั้งจะต้องใช้การฝึกเพียงแค่31นาที40วินาทีครับนั่นหมายความว่าเกือบจะครึ่งนึงเลยครับที่มังกรที่ก๊อปปี้ลับลวงครับผลิตไวกว่า ซึ่งแก้วก็มองว่าก๊อปปี้ลับลวงก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ว่ามันจะมีข้อแม้นะครับคือถ้าเราจะใช้ก๊อปปี้ลับลวงครับเราจะต้อง boost ก๊อปปี้ลับลวงครับเป็นเวลา3วันซึ่งจะใช้ค่า boost นะครับจำนวน 25,000 น้ำดำนะครับนี่คืออาจจะเป็นจุดที่หลายๆคนนะครับไม่ใช้ก๊อปปี้ลับลวงเพราะว่าจะเสียน้ำดำในการ boost นั่นเองแล้วเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าแก้วเลือกให้ใครนะครับเป็นผู้ชนะนะครับวันนี้ระหว่างมังกรไฟฟ้าหรือก๊อปปี้ลับลวงแก้วยากจังนะครับคำตอบนี้แก้วขอยกให้ทัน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  ก๊อปปี้ลับลวงครับเพราะว่าก๊อปปี้ลับลวงครับเป็นตัวที่ใช้ปล้นได้ง่ายแล้วก็ได้ทรัพยากรมาครบเลยนะครับเหมือนกับมังกรไฟฟ้าแต่ว่ามันใช้เวลาฝึกที่ค่อนข้างน้อยครับเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับเวลาที่เรามีเวลาว่างครับตอนกลางคืนอาจจะ 1-2 ชั่วโมงครับกดน้ำยาสีเขียว boost ฝึกทหารครับก็สามารถที่จะไปปล้นยาวๆได้เลยนะครับแต่ว่ามังกรไฟฟ้าก็มีข้อดีครับคือท่านผู้ชมจะเอาไปปล้นแล้วก็อยากจะได้ถ้วยด้วยนะครับมังกรไฟฟ้าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเก็บ2ดาวหรือเก็บ3ดาวได้ดีเลยนะครับสำหรับถ้วยที่แก้วอยู่นะประมาณ 2,000 ถ้วยนะครับก็แนะนำว่าก๊อปปี้ลับลวงครับเป็นที่1ส่วนที่2ครับเป็นมังกรไฟฟ้าและนี่ก็เป็นบทสรุปมังกรไฟฟ้าและก๊อปปี้ลับลวงว่าใครปล้นดีกว่ากันแก้วขอถามคุณผู้ชมหน่อยว่าผู้ชมคิดว่าทหารตัวไหนปล้นดีกว่ากันครับสามารถที่จะ ร่วมแบ่งปันคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือไม่ที่มีการเปรียบเทียบทหารกันครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับว่าชอบหรือไม่ถ้าชอบแก้วจะทำอีกวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.